สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะพี่ก็จะพามารับของฟรีอีกแล้วนะคะ และแบบที่เราจะไปนะคะก็คือแบบนี้เองนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ เราเกิดนะคะเราก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารนะคะ ก็วิ่งเข้าไปเลยนะคะ วิ่งตรงไปเลยนะ ไม่ต้องขึ้นสะพานด้านซ้ายนะคะ วิ่งตรงไปเลย วิ่งไปไกลๆเลยนะคะอ่าให้เรามาหยุดที่หน้าห้องของ library นั่นเองนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ เราก็ไปนั่งที่เก้าอี้ตัวสีดำนะ เป็นตัวที่สามนะคะ เราไปนั่งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานั่งแป๊บเดียวนะคะ มันก็จะมีกุญแจสีทองขึ้นนะ อ่าตอนนี้ลูกกุญแจได้โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ กุญแจสีทองนะคะ ก็เก็บเลยนะคะ พอเก็บแล้วเราก็ออกประตูไปเลยนะคะ อ่าออกประตูแล้วไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะ เห็นห้องด้านซ้ายเล็กๆนั่นไหมคะอ่าเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้กุญแจเนี้ยไปเปิดประตูสีเทาๆอันนี้นะคะ นี่กุญแจหายไปแล้วนะคะ ก็ลงตามบันไดไปเลยนะคะ ด้านหน้านะคะที่เราเห็นสีม่วงๆนะคะ ก็จะเป็นจุด teleport นั่นเองนะคะ ไปเลย อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาโผล่ใน map parkour นะคะ นี่ map นี้เป็นแบบแบบ parkour เลยนะคะ ก็กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าตกนะคะ ถ้าตกเราจะต้องกลับไปอยู่ที่แรกเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละที่มันก็จะมีจุด checkpoint อยู่นะคะ แต่ว่าอันแรกๆนี่จะไกลนิดหนึ่งนะคะ อ่าซีเรียลใช่ไหมอันเนี้ยซีเรียลนะคะ กระโดดแล้วพอเราเหยียบแล้วมันจะหายนะคะ เราต้องรีบไปนะ เออซีเรียลมันเล็กมากนะคะ กระโดดรีบกระโดดนะ แล้วก็รีบไปเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสีแดงๆก็อย่าเหยียบนะคะ กระโดดข้ามไปค่อยๆกระโดด จากนั้นเราก็จะไปเจอเลเซอร์สีแดงไปเลย ข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็กระโดดขึ้น น่าจะเป็นขนมนะ ถ้าพี่มองแบบเนี้ยเหมือนเหมือนขนมที่เป็นสอดไส้เป็นเหมือนขนมที่สอดไส้นะคะ ก็กระโดดด้านบนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตกลงมาก็คือตายนะคะ อ่า ตรงนี้ ก็จะเป็นเลเซอร์เหมือนกัน โต๊ะเรียนตรงนี้นะคะ สามารถเหยียบได้นะคะ อ่าพอถึงตรงนี้มันก็จะ checkpoint ให้เรานะคะ ถ้าเราตายเราก็จะเกิดตรงนี้แล้ว ตอนนี้ก็กระโดดไปเลยนะคะ กระโดดซีเรียลอีกนะคะ อย่าหยุดนะคะ หยุดก็ร่วงนะคะ ร่วงก็ต้องไปจุด checkpoint เมื่อกี้นะ อันนี้ก็ข้ามไป มีกระทงกระทะด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเตานะคะ โดดไปเลย ก็ไปตามทางเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่าทางมันก็ fix ให้เราแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเลเซอร์ก็ข้ามไป แล้วก็ขึ้นด้านบน อันนี้เหมือนเป็นขนมปังหรืออะไรไม่แน่ใจหรือคาราเมลหรืออะไรสักอย่างนะคะ แล้วกระโดดข้ามไปเลยนะคะ ด้านหน้าเราจะเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆนาฬิกานะ เรากระโดดไปแล้วเราก็รีบเดินนะคะ ใช้วิธีเดินก็ได้นะ ถ้าเรากระโดดอาจจะแบบขัดจังหวะเห็นไหม พี่ใช้วิธีเดิน เดินแล้วให้ไปอยู่ตรงไอ้ที่มันโผล่ออกมาด้านนอกนะคะ มันจะไม่โดนปลายเข็มเนาะ ก็รออันนี้ ไอ กระโดดข้ามเส้นสีแดงนะ แบบนี้ไม่ชอบเส้นสีส้มสีแดงอันนี้นะคะอ่านี่ก็ถึงจุด checkpoint อีกอันแล้วนะคะ นี่กระโดดลงไปเลยนะคะนี่ซีเรียลของเรามีนมแล้วนะทุกคน เออ มีถ้วยซีเรียลใส่นมนะคะ ก็กระโดดตามไปเลยนะคะ อ่าเจอเลเซอร์อีกแล้วนะคะอันนี้จะเอ่อค่อนข้างถี่หน่อยก็ค่อยๆกระโดดไปนะคะ แล้วก็ผ่านตรงนี้เราก็เจอแท่งขนมอีกแล้ว ก็เหมือนเดิมขึ้นด้านบนนะไปเรื่อยๆ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแพนเค้กราดคาราเมลน้ำผึ้งอ่าจุด checkpoint นะคะตรงนี้อ่าแล้วก็ไปตรงนี้นะคะ ห้ามโดนเส้นสีส้ม แล้วก็ห้ามโดนไอ้ลูกที่กลมๆที่วิ่งลงมาด้วยนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ ก็แอบอยู่ด้านหลังไอ้ขนมประเทศสีเขียวแล้วกัน ตรงนี้ต้องระวังนะ มันจะมันจะโผล่มาตรงนี้พอดีเลยนะ ถึงแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายของเรากระโดดลงไปเลยชึบ เย้เล่นมันนานมากนะคะนี่ตอนนี้นี่ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ กระโดดขึ้นไปที่สร้อยเลยนะคะ นี่ได้ของแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะอ่าและนี่ก็คือของที่เราได้นะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อกางเกงและก็สร้อยเลย นี่สร้อยทุกคนโอ้โหอย่างสวยนะคะ นี่ใครใส่แล้วบอกเลยว่าเท่นะคะ อย่างที่สองก็เป็นเสื้อนะคะลายเดียวกับสร้อยเลยนะคะ อย่างที่สามนะคะก็เป็นกางเกงเข้าชุดกับเสื้อนั่นเองนะคะ ก็คือได้ชุดแล้วก็สร้อยคอนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองใส่กันดีกว่านะคะอ่าและนี่ก็คือของที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ได้ทั้งเสื้อกางเกง แล้วก็สร้อยเส้นใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ คือแบบได้ทั้งชุดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะอ่ะถ้าใครยังไม่เคยได้นะคะ ก็ไปเล่นแบบพี่เลย แล้วก็จะได้รับทั้งเซตนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า